ใครนะครับที่เป็น main Lauriel นะครับฟังคลิปนี้ให้จบก่อนนะครับณตอนนี้ Lauriel นะครับมันถูก rework ความสามารถใหม่ไปแล้วนะครับเป็นการ rework ในส่วนของ skill ที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าการปรับรอบนี้นะครับ Lauriel มันเปลี่ยนไปยังไงนะครับ Lauriel นะครับมันถูก rework ความสามารถใหม่ในส่วนของ skill หนึ่ง skill นี้นะครับแบบเก่าเมื่อกดใช้นะครับ Lauriel จะปล่อยคลื่นเวทออกไปนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายเวทแก่เป้าหมายผ่านไปสักระยะหนึ่งนะครับมันก็จะสร้างความเสียหายเวทซ้ำอีกหนึ่งรอบอันนี้แบบเก่าแบบใหม่จะคล้ายกับของคลิกซี่นะครับดูนะ เห็นไหมครับ จะเป็นการปล่อยบอลเวทออกไปนะครับ แล้วก็บอลเวทจะเด้งกลับเข้ามาหาตัวของ Lauriel อีกทีนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายอีกรอบครับถ้าผ่านเป้าหมาย ก็อย่างที่ผมทำคลิปรีวิวไปก่อนหน้านี้ว่าฮีโร่ตัวไหนบ้างจะถูก rework skill ใหม่นะครับฮีโร่เก่านะณตอนนี้ Lauriel ก็ถูกปรับไปแล้วนะครับให้เหมือนกับเกม Hok นะครับดูฮะถ้าถามว่าแบบเก่ากับแบบใหม่อันไหนดีกว่าผมมองว่าแบบใหม่นะแบบใหม่เป้าหมายหนียากมากนะครับถ้าแบบเก่าอ่ะเวลาเราปล่อยไปนะครับแบบนี้ เวลามันจะสร้างความเสียหายเวทซ้ำอีกหนึ่งรอบอ่ะเป้าหมายก็หนีไปละแบบใหม่ก็คือเราสามารถ ดึง skill นะครับนี่ครับ วกมาหาตัวเป้าหมายได้อีกหนึ่งรอบนะครับดูนะเห็นไหมครับปุ๊บแบบนี้เลย ผมว่ามันดีกว่าเดิมนะฮะเห็นไหมครับ นี่เลยครับ แล้วก็เรานะครับได้ข้อมูลมาเพิ่มเติมนะครับว่า Lauriel จะมี skin ใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับเป็น skin จากเกม Honof of King นะครับแต่ว่าไม่รู้จะเป็น skin ไหนนะครับส่วนใครนะครับอยากมี ไอ ดี เกม rov นะครับก็ทักมาได้นะครับที่แอปฟ้าแอดมินต้นที่พีเจ็ดนะครับของจริงต้องมีคนติดตามมากกว่า สองแสน คนนะครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เกม Honof of King เลยนะครับหรือเกม Hok นะครับในเกมนี้นะครับก็จะมี skin ใหม่เยอะแยะมากมายนะครับหนึ่งในนั้นนะครับก็จะเป็น skin ใหม่ในเกม rov อีกหนึ่งรอบนะครับเพราะว่ามันเพิ่งเข้าไปสอง skin นะครับก็มี skin นี้นะครับกับ skin นี้ครับนี่เข้าไปละ แต่ว่าอีกหนึ่ง skin นะครับที่จะเข้าไปไม่รู้ว่าเป็น skin ไหนนะครับแต่ตามข่าวเขาบอกว่าเป็น skin นี้ครับก็คือระดับ mythical เลยนะโคตรแพงนะ คือเอฟเฟกต์สวยมีท่า warp ครับ skin เนี้ย แพงโคตรๆนะฮะ ก็จะมาในรูปแบบของกิจกรรมการสุ่มครับ การปรับรอบนี้ก็รอได้เลยนะครับรอเรียล ดูครับอลังการนะครับดูปราสาทเจ้าหญิงครับ ดูครับทุกคน skin นี้ครับดู โอ้โหมีนางฟ้าบินรอบตัวนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม skin นะครับส่วนเอฟเฟกต์เดี๋ยวเราใครอยากดูก็ไปดูกันครับเดี๋ยวเรานะครับมาเริ่มดูที่เอฟเฟกต์การโจมตีปกตินะครับ แล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์ skill ที่หนึ่งครับ นี่ครับ skill หนึ่ง ชึบ เห็นไหมครับ จะเหมือนกับเกม Hok เลยฮะ แล้วก็ Effect Skill ที่สองครับ แล้วก็ Effect Skill Ultimate นะครับ นี่ครับ Ultimate ครับ ชึบ ชึบ นี่นะฮะ อ่า นี่ครับ Effect Ultimate นะครับ แล้วก็ Effect ของท่าวาร์ปนะครับ นี่ครับท่าวาร์ป นี่เลยครับ แล้วก็ข้อมูล skill อีกหนึ่งอย่างที่ทางตัวเกม rov นะครับ ยังอัปเดตไปไม่ครบนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ skill passive แล้วก็ skill Ultimate นะครับ skill Ultimate นะครับ ในเกม Hok สามารถกดยกเลิกได้ แล้วก็ทำ damage นะครับ ในเกม rov ทำไม่ได้นะครับ ดูนะ ดูนะครับ กดซ้ำครับ ยกเลิกครับ แล้วก็ทำ damage นี่ครับ ปึ๊บ นี่นะฮะ แล้วก็ในส่วนของ passive นะครับ ในเกมนี้นะครับ จะสามารถระเบิดสร้างความเสียหายได้แบบรัวๆนะครับ ดูนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ โอ้โห ถ้าอยู่ใกล้กันนะดูครับ นี่ขนาดเป็นหุ่นเชิดนะ ยังจะตายเลยครับดู ดูครับ อือหือ ดูครับทุกคน โอ้โห รัวๆนะครับ True Damage อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับในการมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
今天是岩之精灵与我的主场。欢迎一起探索召唤术的无限可能。绚烂一季，不负青春。言灵积蓄，听无之力，点燃你的小心脏。言灵积蓄，听无之力，言灵积蓄。
立誓为约，缔结勇气，以吾之名降临此地。嘿，嘿，好。
First blood.
炎之精灵，解除封印。如乃悬崖坠，红尘轮转成结束，往事一一回溯。无神见朱熹，仙魔殊途，天机泄露，无妖无念又踌躇。嘿，
First blood.
若朝日之光，还天地重明。嘿，嘿。此举指向知觉矣。若朝日之光，还天地重明。